สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มารวมเพื่อนนะคะ ไม่ใช่รวมญาตินะคะ เรามีปาร์ตี้กันค่ะ ปาร์ตี้อะไรคะนี่ปาร์ตี้ 12 ขวบนะคะเอ้ย 12 ปีกับ New School สอบโรงเรียนใหม่ แบบว่าเข้าม.1 ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยขึ้นม.1 ใช่ วันนี้เขามีธีมด้วยนะคะธีมสีฟ้า
ฟ้าขาวนี่
เขากำลังเตรียมอาหารกันอยู่
ฟ้าขาวฟ้าขาวป้าป้าก็ใส่เสื้อสีฟ้าด้วยเห็นป่ะ
แล้วหนูล่ะคะน้ำแดง
หนูใส่ชุดนักเรียน ไม่ได้บอกพี่สาด้วย
พี่ตา
ว่าหลุดธีมเลยพี่สา
นัชชาด้วย นี่ทำอะไรแคมูลทำอะไรนะ
หุยน่ากินอ่ะ
เค้กเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขาไม่ชอบกินเค้กแบบเบื่อเค้กที่เป็นเค้กอะไรนะพวกเค้กขนมอ่ะ
ครีมอ่ะ
เราก็แบบว่า
ต้องเป็นนะคะอาหาร
เปลี่ยนเป็นเค้กที่มันเป็นซูชิ
ซูชิ
ที่ทุกคนจะชื่นชอบใช่ไหมซูชิ
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่ทำเองเลยเหรอ
ใช่เนี่ยคีบใส่เองเลยด้วยกับมือเลยเนี่ย แต่จริงๆแล้วคือสั่งมา
สั่งมาแค่คีบใส่
ไข่หวานบ้านซูชิและอันนี้ชื่อร้านอะไรนะแซลมอนคุง
สั่งมาคีบ สั่งมาคีบ สั่งมาคีบ
สั่งมาคีบใช่
ไม่ได้สั่งมาทำเอง
พอดีไหมจำนวน
ฮะ
ได้ได้ได้
พอดีไหมเหรอพอดีนะ
อุ้ย ต้องอัดแน่นๆอีกบ้างมัน
เอาแน่นๆอีก
ยังไง
มันเหมือนกับว่ามันเกินที่เราสั่งด้วยเขาน่าจะมีการ
น่าจะหลวมไหม
แถมหรือเปล่า
แถมมา
แถมเห็นเราสั่งเยอะขนาดนี้เขาคงแถมให้
ใช่เขาคงแถมให้เบียดกันเบียดกัน
เดี๋ยวเราดูอาหารพอแล้วเรามาดูอย่างอื่นกันดีกว่า
ควิส
นี่คืออะไรนี่คืออะไรยังไม่พูดเลย
นี่ อ๋อมีข้าวเหนียวหมูต่างๆด้วยนะคะมี
ข้าวเหนียวหมูเมตตาอร่อยมาก
หมูเค็มเนื้อเค็มหมูฝอยเนื้อฝอยหมูหวานนะคะ
ทุกอย่างวันนี้สั่ง Grab LINE MAN Robinhood
มีลูกชิ้น ข้าวเหนียวต่างๆนี่
ใช้ทุกยี่ห้อเลยวันนี้
มีป้ายด้วยม.1 แล้วจ้าอันละป.6 12 ขวบ
ป้านี่ป้ากับแม่ทำเองนะ
ใช่ทำเองจ้าทำเอง
มันแปะฟิวเจอร์บอร์ดเห็นไหมเอามาแปะฟิวเจอร์บอร์ดนี้
เสียบด้วยอ๋
แล้วก็เสียบ
อฟิวเจอร์บอร์ด
มาจิ้มลูกชิ้นไว้
เฮ้ยอันนี้ที่หนูเอาไว้ลองต่อจิ๊กซอว์หรือเปล่าคะเนี่ย หรือคนละแผ่น
ใช่ใช่นั่นแหละคนละแผ่นกัน
อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าเอาของหนูออกมาผู้ร่วมงานวันนี้ก็ครบแก๊งเลยแต่ว่าตอนนี้ยังมาไม่ครบทุกคนนะคะตอนนี้ก็มาแค่อาทิตย์ค่ะปาร์ตี้
วันนี้มาครบแก๊งเลย ครับ อาทิตย์ครับปาร์ตี้
นี่เขากำลังเล่นเกมกันอยู่นะคะเด็กติดเกมเด็กติดเกม
ครับสนใจไหม
Apex Legends
สวัสดีครับฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดี
อาทิตย์สวัสดีหน่อย สวัสดีครับโอ้จบไปนี่มีลูกโป่งนี่สีฟ้าเข้ากับธีมนะคะ เอาไว้มายืนถ่ายรูปรวมด้วยกันนะคะ
ใช่นั้นเป็นที่ถ่ายรูปมา
ที่ถ่ายรูป
เสร็จแล้วนะคะนี่จัดให้ดูเอ้ยหมุนให้ดูก็คือว่าไอ้ตรงนี้เรายังจิ้มมาจิ้มฟันกับยังล้อมพลาสติกอยู่เดี๋ยวพอจะ happy birthday เราค่อยเอาออกไม่งั้นเดี๋ยวมันสลายตัวแหล่ลงมานะคะแล้วก็สั่งมาก็จะมีเกินจากที่ล้อมก็เอามาตรงนี้นะคะแล้วก็ข้าวเหนียวเยอะมากเลยดูสิอันนี้ข้าวเหนียวร้านนี้นะร้านหมูเมตตาเนี่ยคือมันเป็นข้าวเหนียวที่จะทิ้งไว้นานก็นิ่มก็เลยสั่งร้านนี้มาแล้วก็เดี๋ยวสั่งไก่ทอดมาไก่ทอดกำลังเดินทางมาแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะทำน้ำแดงมะนาวโซดาซึ่งเดี๋ยวกำลังไปเอาชามอยู่ค่ะยังไม่ได้ไปเอาให้พี่สาวไปเอาที่
ให้แม่น่ะตาเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะคะ
ให้แม่
<laughs>
เต้นโชว์
นี่จะเต้นอะไรอ่ะ
ท่าอะไรจ๊ะ
ท่านี้มันจากโรงเรียนหรือเปล่าไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ไม่นะมาจาก
ฮะ
TikTok ชัวร์
ไหนไหนเต้นไงคะเต้นไงคะ
ทุกอย่างของนัชชามาจาก TikTok ไม่ต้องถามเลย
เอาร้องเพลงนี้ก่อนให้ณหลินฟังณหลินรู้จักไหมเพลงเธอหลับตาอะไรอ่ะเพลงอะไร เฮ้ยเพลงไหนส่งซิกส่งซิกอ่ะร้องณหลินฟังหน่อยเลย
กิ๊กอะไรไม่รู้อ่ะเอาเร็ว
1 2 3
ๆรอแล้ว ปกติน้อง
อะไร
เขิน
เขินทำไมล่ะคะ
ถ้ามันเต้น
เต้นอะไร
<laughs> มันเต้นประหลาดอย่างเงี้ยฮะ
ไปเต้นไปไม่เด็กกระโดดอย่างนี้ฟังไม่รู้เรื่อง
รออะไรเร็วอะไรเป็นกิ๊กนะ
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วอ่ะ
มันมาก
ดูดิ อ่ะลองด้วยสิลองด้วย
ร้องดังๆเร็ว
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้ว อะไร
ก็
แสดงว่าคนร้องตั้งใจ
ยังจะส่งชิฉันจะไปหา เธอ
โหเต้นมันมากเลย
ปาร์ตี้เริ่มค่ะ เราจะไม่รอเพื่อนๆเรากิน
เออมีคนเดียวนี่นะ
มีอยู่คนเดียวนี่มีครับมีอันนี้พี่ตี้
อันนี้ร่วมวงด้วยได้ปะ
ได้เจอนะแจกจานแจกจาน
มาแจกจานแจกจานนะ
อ้าว
ทานเลย
นี่นัชชาเขาก็จะกินด้วยนะเอา
ครับเอาไหม
เอาก็ได้มั้งไม่รู้
อ่ะไปให้พี่อูดู
ต้องเอา
อ้าวทำไมต้องเอา
ซูชิกินจานนี้ไปก่อนนะ
ก็มี
จานนี้เอาไว้ทำไมอ่ะ
จานนี้เก็บไว้เป่าเค้ก
ลูกอูสนใจหน่อย
อะไรคะนัชชากินอะไรคะ
นี่ยูกินนี่
อ่ะ
ของยูแก
เยลลี่ลิ้นจี่นี่แม่ทำขนมนี่ไงมีเยลลี่ส้มลิ้นจี่แคนตาลูปเห็นป่ะ
อืม
มีแคนตาลูปด้วยเมลอนเมลอน
โอ้ดูนี่
อะไรฮะ
ไม่มีที่นั่งให้ครับเลย
อ๋อเดี๋ยวไม่กินนี่กันเหรอ
ก็นั่นไงเก้าอี้อีกตัวนึงนั่นไง
แซลมอนแซลมอนทั้งนั้นเลย
อร่อยมาก
อุ้ยพี่สาวอะไรมาคะแคมุน
มาไปเอามาจากอาม่า
สวยเลย เอามาใกล้ๆหน่อย
ชามมาใส่ เหมือนพวกโถใส่พานชามใส่พานน่ะ
เออแล้วม่ามีไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่แม่จับเขามีไอ้ชุดแก้วเนี่ยนะเป็นเซตนี่ไงเห็นไหมนี่เป็นแก้วแล้วก็ไอ้ที่ใส่นี่ก็ของอาม่าคือเราจะจำได้ว่าที่บ้านที่ราชบุรีมามีอาม่าขนมาหมดนี่ก็คือจะเอาอะไรก็จำได้ก็โทรไปขอ
อืม
บุรีรัมย์เหรอ
เออ
ราชบุรี
ราชบุรีเหรอ
ราชบุรีรามเนี้ยเหรอ หาละ เราทำน้ำแดงโซดามะนาวนะคะ
น้ำแดงมะนาวโซดา
แดงมะนาวโซดาเรียก
เทใส่ในนี้เลยเหรอคะ
ใครพูดน้ำแดงมะนาวโซดานะ
เดี๋ยวเราเอาน้ำแดงใส่ก่อนดีไหม
เอา
โซดาใส่ก่อน
เอาอะไรใส่ก่อนอะไรใส่ก่อนก็ได้เพราะเดี๋ยวมันก็เอาไปคลุกรวมกันอ่ะ
โซดา
ใครพูดว่าน้ำแดงมะนาวโซดานะ
ขาวเอง
เราพวกเรา
ไหนมะนาว
มะนาวอยู่นี่ค่ะ
โอ้
อ๋อหนูนึกว่ามันเดี๋ยวจะสั่งอาหารซีฟู้ดมาแล้วมันจะมือขาวก็เลยให้เอาน้ำมะนาวมาล้าง
เยี่ยวตา
เออ
ไม่ใช่
เห็นถ้วยใหญ่ไงคะ
มันต้องใส่หมดเลยไหมเนี่ย
อ่ะช่วยกันใส่
หูมันต้องเยอะมากเลยนะเพราะโถมากมันใหญ่มากอ่ะ
อาทิตย์เป็นคนเปิดนะพี่เทนะโอเคไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะ
ชิมก่อนอ๋อมันน้อยไปเนอะต้องเอามาอีกหูดีไม่
น้อยไป
โอ้ยเปิดมาเลยหมดเนี่ยเปิดมาหมดเนี่ย
ดีน้ำแดงไม่พอนะ ไม่ดีไม่ดีน้ำแดงไม่พอนะ อ่ะใส่มา
สู้ซ่าไก่ทอดมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าไก่ทอดร้านนี้อร่อยมากนะคะ
เคยสั่งมาแล้วหลายครั้งชื่อร้านเซนสั่งอยู่ตรงเซนคาเบียนไก่ทอดเซนอ๋อเขาอยู่เซนคาเบียนเขาเลยเรียกชื่อไก่ทอดเซน
หน้าตาน่ากินหอมมาก
น้องอูดูนะนี่คือวิธีการกินแบบคนไก่ทอดอย่างคนญี่ปุ่น
เออ
ดูดูเขาค่ะ
ดู
ดูเขาดูสิว่าเขาจะกินยังไงแบบคนญี่ปุ่นนะคะ หนึ่งสองสาม
อย่างเงี้ยเหรอมันจะเป็นนี้ได้ไง
มันจะวันนี้ยังไงวะเนี่ย
จะเป็นนี้ได้ไง จะเป็นนี้ยังไงอธิบายก่อนคือใช้ตะเกียบใช่ไหมอ๋อ
โอ้ย
ไม่ตอนแรกกำลังนึกว่ามันจะมีไก่ร้านอะไรนะที่
ที่รูดทั้งปากใช่ไหมฟรึบเหลือแต่กระดูก
ใช่ฟรึบแต่ว่าอันนั้นมันต้องเป็นไก่ร้านนานไง
อืม
ดูนี่
ที่นางโกย่า
ไม่ดูนะ
ดูหน่อย
ไม่ดู
อังมาแล้วค่ะ
เย้สวัสดีอัง
สวัสดีค่ะ
อังมาแล้ว
อังเขามีตกใจอ่ะวางนี่ลูก
ดีใจด้วย อังมาแล้
นี่วันนี้เราจะมากันในธีมชุดนักเรียนนะ
ว กระเป๋ามันหนักกว่าเยอะเลย
ไม่ใช่จริงๆแล้ววันนี้คือไปโรงเรียนกลับมาด้วย
จริงเหรอเออนี่เบามาก
ไหน
ยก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 อะไรดิ
หามากินเลยนี่เร็วๆเดี๋ยวหมดแล้วนี่เร็วๆซูชินี่ปาร์ตี้มาแล้ว
ปาร์ตี้มาตั้งนานแล้วแต่เมื่อกี้แอบไปเรียนออนไลน์อยู่
อ่ะเชิญเลยตี้
วันนี้ที่เขาไม่เรียนออนไลน์นะผมขี้เกียจเรียน
เอ้าเขาไปโรงเรียนมาไม่ใช่หรอ
เรากินไปสองชิ้น
เด็กๆไก่ทอดอร่อยสมคำร่ำลือไหม
อร่อยมากกินแล้วชิ้นนึงอ่ะ
อร่อยอร่อย
โอไฮโอ
หนึ่ง
นี่ตอนนี้
เอาไปเลย
นี่ตาเห็นนี่ตาเคยไม่อยากกะ
ฮะ
เขาเห็น
มาแล้วจ้า
เห็นนานแล้วจ้า
อายุอ่ะยอมไม่อยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะลูก
อรุณสวัสดิ์นิตา
เรารีบกินซูชิจะหมดแล้ว
<laughs>
เร็ว
ห้ามกินไก่นะกินไก่ของคำนะ
นิตาโรงเรียนอะไรคะ
สักเสนโรงเรียน
มีหลังเรียนทุกคนแล้วโยธินหนึ่ง
สีเหลือง
แล้วสตีเฟนหนึ่งแล้วจ้าอีกมาเอานั่นน่ะคะ
ไปอยู่บ้านยายตั้งแต่วันศุกร์แล้วแล้ว
อ๋อ
อ้าวนั่นนาไม่มา
ด้วย
วันนี้ปาร์ตี้อะไรเหรอคะ
นี่ไงดูป้ายดูป้าย
happy อ๋อ
รู้รีบ
กินจะหมดแล้วเรากินไปแล้ว4 ชิ้นนะเธอ
อ่ะอยู่สกูตรงไหนครับอยู่โรงเรียนก็มา 9 ปี
เออใช่
อร่อยไหมนิตา
อร่อยมากค่ะ
จริงใจมาก
ตอนนี้ปูจ๋ามาอีกคนนึงแล้วนะคะเมื่อ้เดินมาตอนแรกนึกว่าเจน่ามาจอยด้วย
เย เขาว่าอะไรคะ
เจน่าเขาก็อยู่โรงเรียนเดียวกับปูจ๋านะคะ เมื่อก่อนแต่ตอนนี้เขาย้ายไปเอแบกแล้วมหาลัย
อืม
ใช่
ก็คือเซนโย
เซนโยนั่นเอง
อันนี้เป็นรุ่นโบเขียวค่ะ ก็เลยปักดอกสีเขียว
ฮะ สีเขียวเพราะอะไรนะ
ฮะ
เป็นรุ่นโบเขียวค่ะ
รุ่นโบเขียวแปลว่าอะไรคะมีหลายรุ่นเหรอ
ไม่เข้าใจเป็นรุ่นค่ะ เป็นรุ่น
อ๋อปีหนึ่งปีหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
อ๋อ